สวัสดีค่ะทุกคน เรามีโจทย์ว่าพหุนามอันนี้นะคะกำลังสี่เนี่ยพหุนามกำลังสี่เนี่ย หารด้วย x ลบสองได้ลงตัว ถามว่า สองเค บวกห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดย k เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน วิธีการนะคะคำว่าหารได้ลงตัวหมายความว่าอันเนี้ยพหุเอกพหุนามดีกรีหนึ่งเนี่ยหารพหุนามดีกรีสี่ได้ลงตัว หมายความว่าถ้าเรามี x ลบสองหารด้วยพหุนามนี้ลงตัว หมายความว่าเมื่อเราเนี่ยเอาสองไปแทนตรงที่ x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะทุกคน แล้วก็เอาสองไปแทนตรงที่ x ก็กลายเป็นสองกำลังสี่ลบสองคูณสองกำลังสามบวกสองแล้วก็ลบ k เท่ากับศูนย์ได้สมการนี้มานะคะ จะสังเกตว่าสองกำลังสี่ลบกับสองคูณสองกำลังสามเป็นศูนย์เพราะสองคูณสองกำลังสามก็คือสองกำลังสี่นั่นเองนะคะ อันเป็นศูนย์ไป เพราะฉะนั้น k เนี่ยก็เลยจะต้องเท่ากับสองค่ะทุกคนพอได้ k เท่ากับสองแล้วปั๊บ เราสองไปแทนที่ k ตรงนี้ค่ะทุกคนสองคูณสองบวกห้าก็เท่ากับเก้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาแล้วก็การคำนวณนะคะ